ทุเรียนของเราของ ของของภรรยาเป็นไงบ้างที่ผ่านมา
โอ้ ดีครับสนุกครับจริงสวนนี้ก็เราเราขายมาหลายปีแล้วหมายถึงว่าเรามีผลผลิตมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้สนุกสนุกกัน ก็แบบลองไปดูว่าเอ๊ะมันจะแบบมีแบบว่าสามารถเอามาขายออนไลน์ขายปลีกบ้างได้ไหม
ครับ
เพราะว่า อยากให้คนไทยได้กินเพราะปกติขายลงก็จะต่างประเทศเนาะ
เอาไปหมดเลยเอาสวน
ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยมันก็ไปนู่นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้เพื่อนๆอยากให้แบบว่าแฟนคลับ
ครับ
ของของพวกเราอะไรเงี้ยได้ทานทุเรียนจากสวนพวกเราอะไรเงี้ยคุณวิกกี้ก็บอกว่าของของเราอร่อย
อันนี้ทุเรียนทุเรียนใต้เนาะ
ทุเรียนสุราษฎร์ใช่ทุเรียนใต้ก็จะออกออกสุดท้ายเลย
สุราษฎร์ ใช่
ใช่ก็ก็อร่อยหวานกรอบ
ฤดูฤดูขายได้เยอะไหมคะ
มันโอ้ยขายหมดขายหมด
ตอนนี้ออก
โอ้
คือขายลงอะขายหมดอยู่แล้วแหละแล้วก็เราเราก็แยกออกมาขายก็ก็หมดครับคือจริงแล้วเนี่ยปีนี้มันค่อนข้างที่จะ
อ่า แบ่งมา
เกิด ปัญหาเรื่องของอากาศนิดนึง คนชาวสวนก็จะบ่นกันก็หนักครับยิ่งถ้าใครแบบว่า รอฝนแล้วไม่มีน้ำไม่มีบ่อน้ำไม่มีแม่น้ำผ่านอะไรเงี้ยลำบากบางบางบางส่วนต้องซื้อน้ำกันเป็นแสนแสน
โอ้เพื่อเพื่อมา
เพื่อมาลดน้ำทุเรียนอะไรเงี้ยแต่พอลดปุ๊บเสร็จพอกำลังจะออกดอกออกมาเงี้ยเจอพายุพัดดอกร่วงหมดอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่มันคาดเดาไม่ได้ก็อย่างอย่างอย่างที่บอกครับเราเจอภาวะแบบนี้กันมา ก็เห็นใจคนสวน
พี่เวียมีโอกาสได้
ชาวสวน
พี่เวียมีโอกาสได้ไปสัมผัสในการทำทุเรียนบ้างไหมฮะ
ก่อนไหม
ผมก็ติดต่อลงไปดูตลอดเวลาครับ
อ่า
ก็สนุกนะฮะผมว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ง่ายอ่ะผมว่ามันเป็นธุรกิจที่ คือถ้าทำกินเองอะทำได้ ถ้าจะทำเป็นแบบธุรกิจใหญ่ๆอ่ะก็ต้องมีเงินถุงเงินถัง
นี่สวนเราใหญ่ไหมพี่เวีย
ผมไม่ใหญ่ครับสวนผมก็แปดไร่เอง
โอ้กี่กี่พันต้นครับ
กี่ต้นเลยกี่ต้น
เฮ้ย ปลูกได้แค่ร้อยกว่าต้น
อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็แต่ก็โอเคก็ ก็พอแบบ พอดูแลค่าใช้จ่ายได้
แต่เขาบอกเงินทุนสูงมากเลยในการทำทุเรียน
สูงมากทั้งเรื่องของการปลูกเรื่องของระยะเวลาเรื่องของการดูแลเรื่องของการเก็บทุกอย่างมัน ยิ่งกว่า เหมือนเลี้ยงลูกอะครับ
กำไรไหมอะปีนี้
ก็กำไรอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เยอะ
โอ้
เออ
คือคนที่ปลูกทุเรียนน่ะมีกำไรอยู่แล้วแต่ว่าเยอะหรือน้อยอ่ะมันขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกอะสภาพอากาศ
ครับ
ถ้าเราไว้ทุเรียนได้มาก เราก็ขายได้มากคือทุเรียนมันค่อนข้างที่จะราคาสูงเพราะมันดูแลยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเก็บทุเรียนไว้ ได้อ่ะ ก็ขายได้ก็มีกำไรแต่ถ้าเก็บไว้ไม่ได้แล้วเราดูแลมาตลอดเงี้ยก็อาจจะเข้าเนื้อ
อ่า
อยากจะขยับขยายไหม
คงไม่หรอกครับผมจริงๆแล้ว เราปลูกตอนแรกเราก็กะว่าปลูกเอาไว้แบบ เราก็อยากจะกินนี่แหละเออแม่เราชอบ คุณวิกกี้ก็ชอบอะไรเงี้ยแต่พอมันขายได้ราคาปีนึงผมว่ามันก็มีเงิน
หมุนเวียน
หมุนเวียนไม่อาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้เยอะนะฮะครับผมตอนนี้ก็พักก็ไม่ได้รับละครแล้วใช่ก็จะรับเฉพาะแบบสั้นๆพวกพวกแบบภาพยนตร์ หนังหรือซีรีส์ที่มันแบบว่าค่อนข้างแบบกระทัดรัดอ่ะ คือ
ช่วงนี้ซีรีส์มาเยอะนะพี่
ถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดแปดเดือน
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ต้องก็ต้องดูเนาะ
ค่ะ
ช่วงช่วงนี้แบบว่าอะไรที่น่าสนใจ ก็ต้องเลือกรับถ้าเราไปรับทำงานทุกวันเหมือนเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเราก็ต้องให้เวลากับครอบครัว
สำหรับละครแฟนละครช่องเจ็ดที่เรา
โอ้ย
โอ้โห
ยาวครับ
โอ้ใช่แต่ละครช่องเจ็ดอ่ะ
ก็ดูดูละครเก่าไปฮะ
เออ
รีรันกับทุกเรื่องแล้วนะพี่
คงยังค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 งยากครับคงยากเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนาน
อยากรู้เรื่องตัวแบบตอนเนี้ยกับช่องเจ็ดเราเป็นยังเป็นสัญญา
ยังยังมีสัญญาอยู่ไหมฮะ
ยังมีสัญญาอยู่ครับผม ยังมีสัญญาอยู่
ก็ยังเป็นเป็นเซน
ยังยังเป็นเซนอยู่
โอเค
ยังยังยังเป็นเด็ก
ยังไม่หมด
เป็นช่องเจ็ด
ยังยังช่องยังช่องเจ็ดอยู่
เจ็ดอยู่
อาจจะเป็นงานอย่างอื่นของช่องเจ็ดที่ไม่อาจจะไม่เป็นละคร
อืม อาจจะต้องต้องดูครับเผื่อมีรายการเผื่ออะไรพวกนี้เราก็อาจจะแบบทำได้อะไรเงี้ยแต่ละครไม่ไหวแล้วยาว
ไม่อยากห่างลูก
ไม่อยากห่างลูกห่างเมีย
โอ้ย
แล้วตอนนี้พี่เวียร์ใช้ชีวิตหลักๆที่ที่
ต่างจังหวัด
อ๋อต่างจังหวัด
ใช่ครับก็ห้าสิบหกสิบสี่สิบแล้วกัน
ค่ะ
จะเดินทาง ท่องเที่ยวกับอยู่บ้านต่างจังหวัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่บ้านในกรุงเทพก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ยมีมีงานก็ค่อยเข้ามาหรือว่ามีธุระที่ต้องทำอะไรเงี้ยก็เข้า
อันนี้อยู่นครนายกหรือว่าสระบุรี
อยู่อยู่นครนายกด้วยอยู่เขาใหญ่ด้วย
อ๋อ
อ๋อ